ความฝันวันเด็กปีนี้นะคะ มีอยู่ว่าความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต อืมมาดามก็ว่าดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ ถ้าเพิ่มคำว่ามีความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงก็จะดีมากเลยนะคะ และสำหรับวันนี้มาดามจะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งในครอบครัวเนี่ยให้การสนับสนุนให้ลูกหลานเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แต่สัตว์เลี้ยงที่ว่านี้ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม จะน่าสนใจขนาดไหนต้องไปดูพร้อมๆกันแล้วนะคะ รออยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว ไปกันเลยค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ อ๋อ น้องภูมิอยู่พอดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอเข้าไปหน่อยค่ะ
เชิญครับ
โอ้ นี่ค่ะ น้องภูมิมานี่ค่ะ โอ้ นี่เจ้าของบ้านนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมนิดนึง
สวัสดีครับ
น้องภูมิแนะนำตัวเองหน่อย
ก็ผมชื่อว่าภูมินะครับชื่อจริงชลสิทธิ์ลิขิตพฤกษ์ไพศาลครับ
พี่อยากจะรบกวนน้องภูมิพาไปชมสัตว์เลี้ยงที่ว่าโอ้แปลกมาก ล่ำลือมา พาไปชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะ ไปกันเลยนะ ไป
ครับ
อุ้ยได้ยินเสียงหมา โอ้
อันนี้เป็น
โอ้
ของน้องผมทั้งหมดเลย
ยังมาแอบเห่าตรงนี้อีกตัวหนึ่งอ๋อ
ชื่อข้าวต้ม
โอ้ตรงนี้ก็เหมือนกับห้องพักห้องสัตว์เลี้ยงที่ก็เป็นโซนที่ชัดเจนมากก็คือเป็นบ้านของเขานั่นเองใช่ไหมคะอ้าวแล้วทำไมดูมันแหว่งแหว่งว้าวๆแล้วคะภูมิ
ครับ ที่เพราะว่าพวกเหลือที่เหลือเนี่ยครับผมนำไปจัดแสดงไว้ด้านนอกครับ
เตรียมขนย้ายไปที่ว่าจะไปแสดงวันเด็กใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปอยู่ด้านนอกนะคะ ไปดูว่าเออที่น้องอ่ะอพยพเอาสัตว์เลี้ยงไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะเริงร่าขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะโอ้โหนี่มากองไว้ที่นี้หมดเลย
ครับ
โอ้โหได้รับแหมแดดแสงแดดบริสุทธิ์อากาศธรรมชาติมากอ่ะเราจะเริ่มจากตัวไหนดีคะน้องภูมิ
ครับ นี่ครับกิ้งก่าชนิดนี้นะครับเรียกกันว่า
ชื่ออะไรนะ
Veiled Chameleon จุดเด่นของกิ้งก่าพวกนี้นะคือเป็นกิ้งก่าต้นไม้ที่ความสามารถพิเศษคือเปลี่ยนสีได้เมื่อกี้ออกไปเห็นออกไปสีทึมๆนะครับนี่ครับออกมาเป็นสีเขียวแล้วครับ
อืม อ่ะ อุ้ย กัดไหมเนี่ย
เป็นสีเขียวแล้วครับ
อ๋อ
ที่จริง
คือถ้าอยู่ใกล้กับสีอะไรที่แบบโดยแวดล้อมเขาก็จะปรับไปตามนั้นถูกไหม
ใช่ครับเพื่อพรางตัวไม่ให้นักล่ามาจับเขากิน
อ๋อแล้วตาทำไมโปนขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อตาของกิ้งก่าชนิดนี้คือจะสามารถกรอกแยกทิศทางได้ลูกตาสองข้างมัน
อ่า
มองคนละทิศคนละทางกันได้ครับนั่นก็เป็นจุดเด่นตัวนี้เป็นประมาณนะครับนางเอกผม
อ๋อ นี่มันงูนะ
ครับนี่คืองูหลามที่เรียกว่างูหลามบอล
โอ้ย
งูหลามบอลเป็นงูหลามที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกโตเต็มที่เพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นตัวนี้ผมตั้งชื่อน่ารักครับชื่อทองหยอดตัวนี้ราคาจะสูงที่สุดในหมู่ทุกตัวที่ผมนำมาแสดงเขา
อืม อืม เหรอเท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเทนเนนส์ครับได้ครับ
จับได้ไหม เว้ยมันไม่มาเลื้อยโอ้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 ย
ไม่เป็นไรครับจุดเด่นของงูพวก
มันมันไม่เลี้ยวตามตัวนะ
ไม่เป็นไรครับ
อ้าย
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ต้องกลัวมันลิ้นมันแผลบแผลบว้าย
นี่ครับ เวลาเวลากลัวมันจะขดเป็นลูกบอลอย่างเงี้ยครับก็เลยเรียกบอลตัวนี้จะเร็วนะครับ
เรากลัวกว่า
นี่คืองูที่
โอ้ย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  อุ้ย
คนไทยนิยมเลี้ยงกันมากที่สุด
อืม
งูคอนเหตุผลที่ได้รับความนิยมคืออย่างแรกคือไม่มีพิษไม่ดุไม่ฉกไม่กัดไม่รัดด้วยครับตัวนี้ผมชื่อเท่ๆครับชื่อว่าแคสเปียนแมงมุมที่ปัจจุบันคนไทยนิยมเลี้ยงอาจจะคุ้นหูทารันทูล่าหรือแมงมุมยักษ์แมงมุมทารันทูล่าเป็นแมงมุมที่พิษอ่อนที่สุดในโลก
อืม
กัดคนก็ไม่ได้ด้วยซ้ำครับนี่ครับอยู่ในมือผมการจับแมงมุมเนี่ยผมว่าไม่แนะนำก็ควรหลีกเลี่ยงเอาไว้ได้มากที่สุดอย่างตัวนี้มันชินกับผมแล้วก็เล่นได้ที่จริงแมงมุมพวกนี้พิษโดนกัดไม่เป็นไรคือประมาณผึ้งต่อยเท่านั้นเว้นแต่จะแพ้พิษแพ้พิษนี่คือมีสิทธิ์เข้าโรงพยาบาลได้
อ่า ว้าว
ตัวนี้เป็นประมาณครับพระเอกของผมเลย
อันนั้นนางเอกนะคะเจ้าทองหยอดอันนี้
ครับ ตัวนี้ชื่อ
ชื่ออะไรดี
ไกอาครับจุดเด่นของกิ้งก่าพวกนี้นะครับคือจะเชื่องได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ผมเอาพาดไหลเกาะอย่างนี้ไม่วิ่งไหนไปไหนเลยครับคือ
อ๋อ เฮ้ย มีหอมแก้มบ้างไหมเนี่ย
มีครับ
เฮ้ย
นี่ครับ ผมก็กล้าหอมเขากลับนะนี่
เฮ้ย
นี่
ว้าย
อ่า
แต่ว่ารักจริงๆ
ครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ผมชอบที่สุดเหมือนกันกบตัวเดียวของผมเขาเรียกว่า
ภูมิ
Pac-Man Frog หรือกบแพ็กแมนจุดเด่นคือตัวอ้วนและปากกว้างเหมือนตัวละครในเกมที่หลายคนรู้จัก
อ๋อ เออเออเออ
จุดเด่นของกบอันนี้นะครับคือปากกว้างมากประมาณหัวมันเลยครับนี่ครับ
ไม้อะไรเนี่ยอุ้ยอะไรคะแมงป่อง
อันนี้ต้องขอเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่านี่ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับเว้นแต่จะมีประสบการณ์หรือแมงป่องตัวนั้นจะเชื่องจริงๆตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่พิษอ่อนที่สุดในโลกจึงมีการนำมาเลี้ยงกัน
เออ คอยชั่วหน่อย อืม
นี่คือเต่าบกขาแดงหรือเต่าเรดฟุต
ถือได้ไหมพี่ถือได้ไหม
ได้ครับไม่ดุครับไม่กัดเลยครับเต่าเรดฟุตมีจุดเด่นคือเป็นเต่าที่สามารถกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์นี่คือปูฮาโลวีนครับที่เรียกปูฮาโลวีนเนื่องจากสีเหมือนกับฟักทองฮาโลวีนอย่างนั้น
ไม่กัดใช่ไหม อ๋อ อ๋อชื่อเขาเลยใช่ไหมคะอันนี้มาบ้านคือที่ไหนคะเนี่ย
แต่ ใช่ครับ ตัวนี้มาจากประเทศคอสตาริกาครับ
อ๋อ
ตัวนี้ครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนไทยกลัวกันมากที่สุดหรือหาว่าอัปมงคล แต่ผมว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักนะมันคือตุ๊กแกครับนี่เป็นตุ๊กแกจากแถบแถบอินเดียอัฟกานิสถานอย่างนั้น
คือ โอ้โห
ตุ๊กแกนี่เรียกว่าตุ๊กแกเสือดาวครับ
ค่ะดูสีสวยเนาะแหมหลากหลายจริงๆนะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าค่ะน้องภูมิแล้วก็ชวนน้องๆมาคุยด้วยเห็นว่าน้องๆอยู่นะคะแล้วก็เชิญคุณแม่มาคุยด้วยดีกว่าเดี๋ยวเราหาที่นั่งคุยกันดีกว่าตอนนี้เราขนทีมที่บ้านนะคะเป็นครอบครัวที่รักสัตว์เลี้ยงมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะขอบอกคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อไม่อยู่ค่ะมีแต่คุณแม่กับพี่ๆน้องๆนะคะขอสวัสดีพี่เจี๊ยบค่ะเจ้าของบ้านนะคะน้องพราวสวัสดีค่ะแล้วก็น้องภูเขานะคะให้แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็อยู่เกรดสี่ครับอยู่เกรดหกค่ะ
ผมก็เรียนที่เดียวกับทั้งสองคนโรงเรียนประชาคมนานาชาติอยู่เกรดแปดครับ
คุณแม่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่กันบ้างคะเนี่ยน้องๆ
ค่ะ น้องภูมิสิบสี่ค่ะ
สิบสี่
น้องพราวสิบเอ็ดค่ะน้องภูเขาสิบขวบค่ะ
สิบเอ็ด โอ้โหเยาวชนแต่เป็นเยาวชนที่รักสัตว์เลี้ยงมากเลย
อืม
คุณแม่คะเวลาน้องภูมิมาขอไปซื้อสัตว์เลี้ยงหรือว่าชอบตัวไหนเนี่ยคุณแม่มีวิธีแนะนำน้องเขายังไงหรือว่าตามใจเขาทุกอย่างเลย
คืออันนี้ต้องเรียนก่อนนะคะว่า
ค่ะ
เวลาเลี้ยงดูลูกอะค่ะ
อ่าฮะ
คุณพ่อแล้วก็ตัวเองเนี่ยนะคะก็คือจะปล่อยให้ลูกเนี่ยเลือกสิ่งที่ชอบก่อน
ค่ะ อืม
ว่างานอดิเรกเขาอยากทำอะไร
ค่ะ
พอเขาได้เลือกสิ่งที่เขาชอบแล้วเนี่ยค่อยแนะนำที่น้องภูมิเขาชอบเลี้ยงสัตว์แปลก
อืม ค่ะ
ก็จะให้เขาเริ่มเลี้ยงตั้งแต่สิ่งที่เขาเลี้ยงง่ายๆก่อน
อืม
เพื่อเป็นการทดลองเลี้ยงแล้วก็ราคาไม่สูงมากนัก
ค่ะ
ก็ค่อยๆฝึกเลี้ยงกันไป
แล้วน้องสองคนล่ะคะ
ของพราวกับภูเขาเนี่ยเขาจะชอบเลี้ยงสัตว์สวยงามน่ารักน่ารัก
เขา อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นแนวสามสี่
น้องหมา
ตัวเนี้ยค่ะ น้องหมา
<laughs> แต่เมื่อกี้เราเห็นนะตัวใหญ่ๆนะคะแต่ตอนนี้เราเอาไปเก็บแล้วค่ะเพราะว่าเขาพลังเยอะ
ค่ะ
อันนั้นนี่เป็นของใครคะคุณพ่อ
ของป๊าป๊าค่ะ ของคุณพ่อค่ะ
อ๋อคุณพ่อนะคะคุณ
ป๊าชอบหมาใหญ่ค่ะเพราะว่าหมาใหญ่จะฝึกเทรนเรื่องของความเข้มแข็งแข็งแรงการฟังคำสั่ง
เหรอคะ อ๋อ อ๋อคุณพ่อเนี่ยก็คือที่รู้จักกันในวงการคือเฮียตงนั่นเองนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็คุณแม่ก็ช่วยด้วยนะคะเป็นเจ้าของ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Coast ด้วยนะคะ
ค่ะดูแลในส่วนของ The Coast Village ค่ะ
ค่ะตรงสี่แยกบางนานี่เอง
Community Mall ค่ะ
<laughs> ค่ะต้องถามเจ้าตัวเนาะว่าทำไมถึงชอบเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสัตว์แปลกหายาก
ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันทำให้เราดูแตกต่างจากผู้อื่นในสังคม
ค่ะ
สองคือมันเป็นสัตว์ที่ผมว่าสวยงามไม่น่ากลัวอย่างที่หลายท่านคิดพวกนี้มันไม่ได้เป็นอะไรที่เราจำเป็นต้องกลัวคือถึงแม้ว่าเรากลัวมันก็จริงแต่เราอะกลับเป็นคนที่สามารถควบคุมอะไรมันได้หมดสมมุตินะคะงูเลื้อยไปทางไหนแล้วก็ใช้มือควบคุมมันไปทางอื่นได้คือถึงแม้เราจะกลัวมันแต่ยังไงเราก็ยังควบคุมมันได้อยู่ดีเหมือนกับว่าการที่เรากลัวอะไรเราก็สามารถควบคุมความกลัวเราได้เช่นกัน
อืม อ่า อืม อ๋อ คุณแม่คุณลูกเอาจริงมากตอนนี้คุณแม่วางใจปล่อยเขาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นการฝึก
อืม ค่ะ
น้องภูมิเนี่ยให้เลี้ยงสัตว์ เพราะว่าเขาจะได้ฝึกความรับผิดชอบในการดูแลสัตว์
อืม
แล้วก็ให้ดูแลโดยเฉพาะสัตว์แปลกเนี่ยคุณแม่บางตัวก็ไม่กล้าจับ
ค่ะ ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลกันตั้งแต่การทำความสะอาดการเลี้ยงดู
อืม
การให้อาหาร
ค่ะ โอ้
ภูมิก็จะดูแลจนครบวงจร
เหมือนมีความรับผิดชอบไปในตัว
ใช่ค่ะ เป็นการฝึกความรับผิดชอบ
อืม
มีวินัย
ค่ะอย่างน้องพราวล่ะคะน้องพราวชอบเจ้าสี่ขา <laughs> สวยงามทำไมถึงชอบล่ะคะ
ใช่ เพราะมันแบบเรียบร้อยแล้วชอบอยู่กับคนและเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยค่ะ
อ๋อภูเขาล่ะคะ
ก็ชอบครับ ชอบเลี้ยงมันน่ารักดีครับ ซื่อสัตย์ด้วยแถมก็ฝึกให้มันฟังคำสั่งได้ด้วย
เออ เหรอแล้วเวลาเห็นพี่ภูมิเขาเลี้ยงสัตว์แปลกๆเรากลัวบ้างไหม
ก็เฉยๆครับ ไม่ค่อยกลัวเพราะบางทีก็ไปช่วยเขาเลี้ยง
อ๋อเริ่มชอบตามพี่ชาย
เป็นลูกมือพี่ภูมิ
คุณเจี๊ยบคะเราเป็นนักธุรกิจเนี่ยแต่ลูกมาสนใจสัตว์เลี้ยงนี่เราวางอนาคตเขาด้วยไหมหรือว่า ถ้าเขาอยากวันหนึงอยากจะเป็นเจ้าของสวนสัตว์ <laughs> หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเจ้าสัตว์เลี้ยงที่เขาชอบเนี่ยคะ
ค่ะ คุยคุยกับคุณตรงตลอดว่า
ค่ะ
เราจะเปิดโอกาสให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้ไม่ได้มีประสบการณ์
อืม ค่ะ
เมื่อเมื่อเขาได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์เนี่ยเขาจะเลือกในสิ่งที่เขาชอบ
ค่ะ
พอคนเราได้ทำในสิ่งที่ชอบเนี่ยจะทำได้ดีที่สุด
อ๋อ
นะคะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะค้นหา
อืม
พอค้นหาข้อมูลเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ลูกทำได้ดีที่สุดในสิ่งที่เขารัก
อ๋อ ค่ะน้องภูมินะคะน้องภูมิวันนี้เนี่ยช่วงนี้เราอยู่ในวันเด็กเดี๋ยวเราจะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปที่ The Coast ด้วยไปให้น้องๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ใช่ครับ ครับ
อยากจะฝากอะไรไหมคะถึงคนที่อยากเลี้ยงสัตว์แต่ว่ายังไม่ยังไม่มีประสบการณ์แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนี่เราจะแนะนำเขายังไงดีคะ
ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่จะซื้อสัตว์อย่างที่ผมเลี้ยงเนี่ยมาเลี้ยงก่อนอื่นต้องคิดว่า เรารักมันจริงหรือเปล่าเราคิดดีหรือยังเพราะว่าสมมุตินะครับว่าเราเลี้ยงมา นานแล้วเราก็เริ่มเบื่อแต่ก็ไม่ได้รักเหมือนเมื่อก่อนตอนซื้อมาวันแรกแล้วบางคนก็ใช้วิธีง่ายๆก็ปล่อยไปเพราะฉะนั้นให้คิดให้ดีก่อนเลี้ยงเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเรารักในสิ่งที่เราทำน่ะจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นให้ทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำคุณผู้ชมก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
อ่า อืม อ๋อ โอ้โห ตบมือเลยค่ะ <laughs> นี่คุณแม่เขาแอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับคุณแม่ปลื้มใจใช่ไหมคะว่าอย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เขารักเนี่ยมันมันสามารถที่จะพัฒนาไปสู่งานหรือแนวคิดเนี่ยมันต่อยอดไปสิ่งที่เขารักหรือว่าอนาคตเขาได้
ใช่ค่ะ ในอนาคต ใช่ค่ะ
นะคะโอ้โหแต่ถ้างานนี้นะน้องภูมิไม่ได้ผู้ใหญ่นะไม่ได้คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนนะความฝันเราอาจจะได้หยุดแค่ไอตัวแมงมุมสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่คุณแม่นี่ไฟเขียวให้เราซื้อได้ตั้งหลายอย่างแสดงว่าคุณแม่เนี่ยเห็นแล้วแล้วก็สนับสนุนแถมนะคุณแม่ยังจะเอาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปแสดงให้เพื่อนๆได้ชมด้วยให้คุณเจี๊ยบพูดเชิญชวนหน่อยนะคะว่าวันเด็กปีนี้ที่เดอะโค้ชเรามีกิจกรรมอะไรแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่น้องภูมิเนี่ยไปให้น้องๆได้ดูกันด้วย
ไปโชว์ค่ะ ค่ะ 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 อันนี้ก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะ เนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทาง The Nation ที วี เองเนี่ยนะคะ ได้ย้ายสตูดิโอเนี่ยจะมาเปิดใหม่ที่ The Coast Village ด้วย เราก็เลยร่วมการจัดกิจกรรมร่วมกันกับทาง The Nation ที วี นะคะ ก็จะมีการแสดงโชว์บนเวทีนะคะ พร้อมนิทรรศการสัตว์แปลกของน้องภูมินะคะแล้วก็จะมีของเล่นเกมโชว์
อืม ค่ะ
มากมายค่ะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ
อืม
วันเด็กปีนี้
ค่ะ
เริ่มงานตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามค่ะ
ค่ะโอ้แล้วก็ไปไม่ยากนะคะคุณเจี๊ยบเพราะว่าสี่แยกบางนานี่เราเจอเลย
ค่ะ สี่แยก ใช่ค่ะ มาถ้ามารถไฟฟ้านะคะ ก็ลงที่สถานีรถไฟฟ้าบางนาค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เดินมาที่มอลล์อยู่ตรงข้ามไบเทคค่ะ อยู่บนถนนสุขุมวิทนะคะใกล้สี่แยกบางนาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วตรงนั้นนี่จะเจอน้องภูมิแล้วก็พี่ๆน้องๆด้วยใช่ไหมคะไปไหมคะภูเขา
ไปครับ
ไปคุมสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะคิดว่าอย่างน้อยนะคะวันนี้เราได้เห็นแล้วค่ะว่าเด็กไทยเยาวชนไทยเนี่ยมีความชื่นชมแล้วก็มีความเมตตาต่อสัตว์นะคะอย่างน้อยสิ่งที่เขาได้ได้เลี้ยงเนี่ยมันก็เป็นความรักอย่างหนึ่งแล้วก็ที่คุณเจี๊ยบบอกก็คือเป็นงานอดิเรกที่จะส่งผลไปถึงอนาคตด้วยว่าสิ่งที่เขารักที่เขาชอบแล้วเขาต้องรับผิดชอบไปตลอดด้วยนะคะอย่าทิ้งขว้างนะคะวันนี้แหมเราต้องบอกว่าอบอุ่นนะคะแล้วก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะคะของบ้านนักธุรกิจใหญ่ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีมุมที่ให้ลูกๆเนี่ยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่เขาชอบด้วยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจี๊ยบแล้วก็น้องๆทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณมากเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ